เรื่องเล่าของดวงจันทร์ นานมาแล้วโลกของเรามีดวงจันทร์สองดวง ดวงหนึ่งเป็นผู้หญิงและอีกดวงหนึ่งเป็นผู้ชาย ทั้งสองรักกันมากและไม่เคยแยกห่างจากกัน
นี่ดวงจันทร์ผู้ชาย ว่าไงจ๊ะที่รัก เธออะรักเราหรือเปล่า รักสิ รักมากกว่าจักรวาลนี้อีก เวอร์น่ะอะไรจะขนาดนั้น เราพูดจริงๆนะ เธอสัญญากับเราได้ไหม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราสองคนจะไม่มีวันแยกจากกัน เราสัญญา ทุกๆคืน เมื่อคนมองขึ้นมาบนท้องฟ้า จะเห็นดวงจันทร์ของเราอยู่เคียงคู่กันเสมอ
แล้ววันหนึ่ง ดวงจันทร์ผู้หญิงก็ได้พบกับดวงอาทิตย์
นั่นแสงอะไรอะสว่างจ้าจังเลย เกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็น ต้องไปดูใกล้ๆซะแล้ว ว้าว นั่นพระอาทิตย์นี่ หล่อจังเลย ดูแสงสว่างในตัวเขาสิ อะไรจะเจิดจรัสแจ่มจ้าขนาดนั้น อิตาพระจันทร์ของเรานะ สู้ไม่ได้แม้แต่ขี้เล็บของพระอาทิตย์เลยอะพูดและอารมณ์เสีย เฮ้ย เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมหน้าหงิกหน้างอขนาดนั้น ก็เราอะอยากให้เธอแสงจ้าเหมือนพระอาทิตย์นะสิ หล่อดูดีมีชาติตระกูลจะตายไป อย่าลืมสิว่าเราเป็นพระจันทร์นะ จะให้มีแสงจ้าเหมือนดวงอาทิตย์ได้ยังไง รู้แล้วนะฮึม ขี้งอนจริงๆเลยแฟนเราเนี่ย สว่างแล้วเราไปแอบมองพระอาทิตย์อีกดีกว่า เฮ้ยพระอาทิตย์หล่อมากเลย เอฟ ซี นะคะ หล่อที่สุดในสามโลกเลยอะ
หนึ่งเดือนผ่านไป ดวงจันทร์ผู้หญิงมาแอบมองดวงอาทิตย์ทุกวัน
ช่วงเนี้ยดวงจันทร์ผู้หญิงเปลี่ยนไปนะ ชอบไปไหนมาไหนคนเดียว ไม่ค่อยแสดงความรักกับเราเหมือนเมื่อก่อน แต่ไม่เป็นไรหรอก ทุกคนย่อมมีเหตุผลของตัวเอง รักย่อมเชื่อใจในรัก เรารักพระอาทิตย์มากเลย ไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อน ไม่ว่าพระอาทิตย์จะเคลื่อนที่ไปไหน เราก็จะติดตามไปทุกหนทุกแห่ง ขอโทษที่ไม่ได้บอกลานะดวงจันทร์ผู้ชาย เราเจอคนที่เรารักมากกว่า ลาก่อน
แล้วดวงจันทร์ทั้งสองก็แยกห่างจากกัน
นี่ก็ดึกแล้วนะ ทำไมดวงจันทร์ผู้หญิงยังไม่กลับมาสักที เป็นห่วงจังเลย ต้องออกไปตามหาสักหน่อยซะแล้ว ดวงจันทร์ผู้หญิงเธออยู่ไหน เรามาตามหาเธอแล้ว ดวงจันทร์ผู้หญิงตอบรับเราหน่อยสิ
คืนแล้วคืนเล่าจนเวลาผ่านเลยไป ดวงจันทร์ผู้ชายก็ไม่สามารถหาดวงจันทร์ผู้หญิงพบ
เธออยู่ไหนกันนะดวงจันทร์ผู้หญิง เราตามหาเธอมาแรมปีแล้ว แต่กลับไร้วี่แวว ฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน ฉันอยากเจอหน้าเธออีกสักครั้ง หากเรามัวแต่หาอยู่แบบนี้ ชาตินี้เราคงไม่มีวันได้เจอกันแน่นอน
ด้วยความคิดถึงและอยากพบดวงจันทร์ผู้หญิง ดวงจันทร์ผู้ชายจึงตัดสินใจระเบิดตัวเอง กลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไปทั่วจักรวาล เพื่อให้ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นออกตามหาดวงจันทร์ผู้หญิง
โย
เมื่อวันเวลาผ่านไปทำให้ดวงจันทร์ผู้หญิงได้เห็นความจริงว่า
แม้ว่าดวงอาทิตย์จะส่องแสงสวยงามเจิดจ้าสักเพียงใด แต่ดวงอาทิตย์ก็ไม่ได้ส่องแสงให้เราเพียงผู้เดียว แต่ยังส่องแสงไปที่ดวงดาวดวงอื่นๆอีกมากมาย ผิดกับดวงจันทร์ผู้ชายที่มีความรักให้เราแต่เพียงผู้เดียว
ดวงจันทร์ผู้หญิงกลับไปหาดวงจันทร์ผู้ชายอีกครั้ง แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ
ดวงจันทร์ผู้ชายเธออยู่ไหน เรากลับมาแล้วนะ ออกมาหาเราที ดวงจันทร์ผู้ชาย เธออยู่ไหนกันนะ คุณก้อนเมฆเห็นดวงจันทร์ผู้ชายหรือเปล่า เราตามหายังไงก็หาไม่เจอ
เธอคงไม่ได้เจอเขาอีกแล้วแหละ เพราะดวงจันทร์ผู้ชายระเบิดตัวเองเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเพื่อออกตามหาเธอ
ไม่จริง <laughs> ไม่จริงใช่ไหม ต่อไปเนี้ยฉันคงไม่มีวันได้พบกับดวงจันทร์ผู้ชายอีก <laughs>
ดวงจันทร์ผู้หญิงได้แต่โศกเศร้าเสียใจ ด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ที่ดวงจันทร์ผู้ชายมีต่อดวงจันทร์ผู้หญิง ทุกค่ำคืนจึงพยายามเปล่งแสงที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด ส่งให้ถึงดวงจันทร์ผู้หญิง เกิดเป็นดวงดาวพร่างพรายเต็มท้องฟ้า เคียงข้างกับดวงจันทร์